สวัสดีครับพบกับรายการ First to Draw รายการที่จะมาสอนเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับการวาดรูปให้กับคุณนะครับผม วันนี้เราก็จะมาวาดในตัวละครที่ชื่อว่านารูโตะนะครับ มันจะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยนะครับผม เริ่มแรกก็จะวาด โครงร่างปกตินะครับ ว่าจะเอาเป็นท่าไหนนะครับผม การวาดตัวละครนั้นไม่จำเป็นว่าต้องเอาตามแบบเขาทุกอย่างนะครับ ขอแค่ดูจุดเด่นของตัวละครนั้นๆนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับผม ช่วงแรก สีไฟอาจจะกระพริบไปกระพริบมาก็ขออภัยด้วยครับ ว่าจะเป็น กับโทรศัพท์ครับ มันไม่ได้ มันโฟกัสแล้วมันก็ขยับสีไปเรื่อยๆครับ ความสว่างก็ขออภัยด้วยครับ เราก็ดูว่านารูโตะนั้นมีจุดเด่นที่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ดูไปครับ แล้วก็ เอามาใส่ในตัวละครที่เรากำลังจะวาดอยู่นะครับ นารูโตะจุดเด่นก็จะเป็นผมชี้ๆใช่ไหมครับ แล้วก็พอใส่ เขาเรียกอะไรอะครับ ตรงที่อยู่ตรงหน้าผากครับ เป็นสัญลักษณ์ของหมู่บ้านนะครับ ก็จะมีผมออกมาข้างๆนิดนึงนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็เติมหน้าเติมตาให้เรียบร้อยครับผม นารูโตะก็อย่าลืมนะครับ มันต้องมีหนวดตรงแก้มนะครับผมก็ ถ้าลืมจุดนี้ไปก็อาจจะไม่คิดว่าเป็นนารูโตะก็ได้นะครับผม ไม่ได้เน้นให้วาดเหมือนกับตัวละครจริงนะครับ ขอแค่ดู องค์ประกอบหลักครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม เสื้อของนารูโตะก็จะเป็นเสื้อวอร์มนะครับผม ผมก็จะวาดแบบว่า ให้มันไม่ได้รูดซิปนะครับ แล้วก็ปล่อยไปตามลมนะครับผม มันก็จะปลิวอย่างเงี้ยครับ แล้วข้างในของนารูโตะนะครับ ถ้าลองสังเกตดูนะ มันจะใส่เสื้อสีขาวนะครับผม เป็นเสื้อยืดธรรมดานะครับข้างใน เราก็วาดไปครับ อย่าลืมนะครับ สำคัญรอยยับนะครับผม อย่าลืมนะครับ วันจันทร์นี้นะครับ จะมีคลิปสอนวาดรอยยับนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ เวลา 1 ทุ่มตรงนะครับผม แบบนี้ครับ เสื้อของนารูโตะนะครับ ตรงปลายแขนจะเป็นแบบแขนแบบปล่อยนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ล้วงกระเป๋านี้ก็ไม่ใช่ว่าง่ายนะครับผมที่ผมลองทำมาก็ยากเหมือนกันนะครับ การทำมือแบบล้วงกระเป๋าสำหรับผมนะครับ ผมทำแล้วมันจะเป็นแบนๆนะครับผม เสื้อนะครับ ถ้าจะทำปลิวออกไปนะครับ เราอย่าลืมนะครับ จุดที่ยับนะครับ แล้วก็เป็นกีบเป็นกีบอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราใส่เข้าไปนิดนึงมันก็จะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับผม แบบนี้ครับ แล้วเสื้อตรงนี้ก็ทำย้อยลงมาสักนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นแขนแบบโป่งครับ ตรงไหนถ้ายังไม่พอใจก็กลับไปแก้ได้นะครับผม โอเคครับ ก็เสร็จกันแล้วนะครับสำหรับการวาดภาพนารูโตะนะครับผมต่อไปก็เป็นการตัดเส้นและลงเงานะครับ การตัดเส้นนะครับ ควรจะตัดจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็ทางซ้ายไปทางขวานะครับ เพื่อจะไม่ให้เลอะหมึกนะครับผม ตัดเส้นไม่จำเป็นว่าต้องเป๊ะกับเส้นที่เราลากมาไว้เสมอนะครับ เราต้องดูด้วยว่าตรงไหนที่ควรจะทำหรือไม่ทำนะครับผม นี้นะครับ แล้วก็ส่วนคอนะครับอย่าลืมทำตรงเงาตรงคอด้วยนะครับผม ตานารูโตะนี่จะเป็นตาสีฟ้านะครับแล้วก็ตาจะเป็น ลูกกลมๆเลยนะครับตาของนารูโตะลองสังเกตดูนะครับแล้วตาก็จะชี้ๆสักหน่อยครับผม ส่วนผมว่าที่ผมวาดก็จะเป็นตาโตๆหน่อยนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันสงสัยจะติดนะครับ ส่วนคนที่ขอให้วาดตัวละครอื่นนะครับก็คอยสักหน่อยนะครับผมเพราะว่ามีขอมาเยอะกันมากเลยนะครับบางตัวผมก็รู้จักบางตัวผมก็ไม่รู้จักนะครับส่วนมากผมจะทำตัวที่ผมรู้จักก่อนนะครับ ก็ขออภัยด้วยครับผมถ้าอยากให้ผมวาดไวๆนี่ก็ เข้าไปส่งข้อความไปที่แฟนเพจเลยครับนะครับแล้วก็จะ ดูรูปแล้วก็เอามาวาดเลยนะครับไม่ต้องไปหาอะไรยุ่งยากนะครับผมก็ส่งมาในนั้นเลยนะครับผมแล้วก็ไปกดไลค์กันด้วยนะครับในแฟนเพจนะครับผม การลบนะครับระวังนะครับถ้าหมึกยังไม่แห้งอย่าลบนะครับ ถ้าลบแล้วมันจะเลอะแบบผมนะครับลองดูครับอีกสักพักหนึ่งครับ นั่นไงครับเลอะแล้วครับ ต้องคอยนะครับต้องใจเย็นๆนะครับแต่ผมรีบนะครับ อย่านี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ แล้วก็ลงเงาไปเลยครับตรงไหนที่คิดว่ามันจะเป็นเงานะครับ นี้ก็ลงเงาไปมั่วซั่วนะครับเลยทุเรศไปหน่อยนะครับผม ก็ขออภัยด้วยครับ จะใช้ปากกานะครับควรจะตวัดเส้นนะครับผมไม่ใช่ว่าขีดเส้นไปยาวปืดไปเลยอย่างเงี้ยควรจะตวัดให้มันเป็นเส้นคมสักหน่อยนะครับ เพื่อให้ภาพมันไม่แข็งนะครับผม อาจจะไม่สวยนะครับภาพนี้ก็ขออภัยด้วยครับแต่ก็มาบอกแค่เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับว่าจะวาดตัวละคร ที่ให้มีเอกลักษณ์ยังไงนะครับ ให้มีเอกลักษณ์ของเขานะครับของตัวละครหลักที่เราจะวาดนะครับยังไง ให้ดูแล้วเป็นตัวละครนั้นโดยที่ไม่วาดตามนะครับ โอเคครับ ก็เสร็จกันแล้วครับสำหรับการวาดภาพนารูโตะนะครับผม แล้วก็ถ้าใครอยากให้สอนวาดอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าชอบก็อย่าลืม Subscribe นะครับผม แล้วก็ช่วยแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็ไปติดตามแฟนเพจของผมด้วยนะครับผม มีอะไรก็คุยกันในนั้นได้นะครับผม ก็อาจจะตอบช้าสักนิดนึงครับ ก็ขออภัยด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับที่รับชม บ๊ายบาย